มาตรการในการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรค Covid 19 ในโรงเรียนบ้านหนองไข่นก มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค มีการจัดโต๊ะเก้าอี้นักเรียน ที่นั่งในโรงอาหาร ที่นั่งพัก โดยเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร พร้อมติดสัญลักษณ์แสดงระยะห่าง มีนโยบายกำหนดให้นักเรียนนักศึกษา ครูบุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษาทุกคน ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย 100% ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา มีจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมือ มีมาตรการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายให้กับนักเรียนนักศึกษา ครูบุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา มีมาตรการให้งดหรือลดการทำกิจกรรมรวมกลุ่ม มีการทำความสะอาดบริเวณผิวสัมผัสรวมทุกวัน เช่น โต๊ะเก้าอี้ ราวบันได กลอนประตู มือจับประตู หน้าต่าง มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียน นักศึกษา ครู หรือบุคลากร ดูแลใส่ใจปฏิบัติตน มีวินัยรับผิดชอบตนเอง ปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน Covid 19 อย่างเคร่งครัด ซื่อสัตย์ต่อตนเอง และไม่ปิดบังข้อมูล กรณีสัมผัสใกล้ชิดกับผู้สัมผัสเสี่ยงสูง มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาครูหรือบุคลากรในการกินอาหารครบ 5 หมู่ อาหารปรุงสุกใหม่ร้อนๆ มีการจัดระบบให้นักเรียนนักศึกษาครูบุคลากร ผู้เข้ามาติดต่อภายในสถานศึกษา ทุกคนลงทะเบียนไทยชนะตามที่รัฐกำหนดด้วยแอปไทยชนะ หรือลงทะเบียนบันทึกการเข้าออกอย่างชัดเจน มีการปรับปรุงห้องเรียนให้มีสภาพใช้งานได้ดี อากาศถ่ายเทสะดวก มีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องเรียนรวม เช่น ห้องดนตรี ห้องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์กีฬา และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอน ก่อนและหลังใช้งานทุกครั้ง มีการจัดสภาพแวดล้อมบริเวณภายในสถานศึกษาให้สะอาด ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาครูบุคลากร และผู้ปกครองทำการประเมินความเสี่ยงของตนเอง ผ่านไทยเซฟไทย ก่อนออกจากบ้าน มีมาตรการกำหนดให้ทำการเรียนการสอนแบบประจำห้องเรียน งดเดินสลับห้องเรียน มีห้องพยาบาลหรือพื้นที่ภายในสถานศึกษาสำหรับแยกผู้ที่ต้องการสังเกตอาการ หรือมีอาการทางระบบทางเดินหายใจ มีนักเรียนแกนนำด้านสุขภาพ จิตอาสา เป็นอาสาสมัครในการช่วยเฝ้าระวัง และดูแลสุขภาพนักเรียน มิติที่ 2 การเรียนรู้ การติดป้ายประชาสัมพันธ์การปฏิบัติตนเพื่อสุขอนามัยปลอดภัยจากโควิด -19 มีการเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงการเรียนรู้ตามวัย และสอดคล้องกับพัฒนาการด้านสังคม อารมณ์ และสติปัญญา มีมาตรการกำหนดระยะเวลาในการใช้สื่อออนไลน์ในสถานศึกษาในเด็กเล็ก 1 ชั่วโมงต่อวัน และในเด็กโตไม่เกิน 2 ชั่วโมงต่อวัน มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส มีการเตรียมหน้ากากผ้าสำรองสำหรับเด็กเล็ก มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง มีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามบริบทแต่ละพื้นที่ มีการจัดการเรียนการสอนเป็นการเฉพาะกิจ กรณีตรวจพบนักเรียนติดเชื้อยืนยัน มีการกักตัวหรือปิดโรงเรียน มีแนวปฏิบัติการสื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูล เพื่อลดการรังเกียจและการตีตราทางสังคม มีแนวปฏิบัติตามระเบียบสำหรับนักเรียน นักศึกษา ครู และบุคลากร สงสัยติดเชื้อหรือยืนยันติดเชื้อโควิด -19 โดยไม่ถือเป็นวันลาหรือวันหยุดเรียน มิติที่ 5 นโยบาย มีการกำหนดนโยบายและแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ของสถานศึกษาอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร หรือมีหลักฐานชัดเจน มีการแต่งตั้งคณะทำงานป้องกันการแพร่ระบาดโรค Covid -19 ในสถานศึกษา ประกอบด้วยครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้เกี่ยวข้อง รวมถึงกำหนดนโยบาย บทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ มาตรการ และความรู้ในการป้องกัน Covid -19 แก่นักเรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครอง โดยประชุมชี้แจง หรือผ่านช่องทางการสื่อสารอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ก่อนหรือแรกวันเปิดเรียน มีมาตรการการบริหารจัดการในการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรคบนรถทุกประเภทที่ใช้รับส่งนักเรียน อาทิ ทำความสะอาดภายใน นอกรถก่อนและหลังใช้งาน จัดเว้นระยะห่างที่นั่ง มีสัญลักษณ์แสดงตำแหน่งที่นั่งชัดเจน สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยขณะอยู่บนรถ มีเจลแอลกอฮอล์บนรถ
และมิติที่ 6 การบริหารการเงิน
มีการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ป้องกันโรค Covid -19 เช่น หน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ สบู่ มีการจัดหาหรือบริหารจัดการบุคลากรทำหน้าที่เฝ้าระวัง ตรวจสอบ สอดส่อง ดูแลสุขภาพนักเรียน